บัดแมนครับบ่าวนนท์ save ครับบ่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรือซอนะครับถามมาใกล้กล้องเนี่ยบ่าวนนท์บ่ถ่ายเต็มตัวเด้ลางคนนี่บ่เข้าใจบ่ครับคือบ่าวนนท์ต้อง save บอสและซอแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยบ่แม่นว่าจะเป็นเฉพาะบอสและซอนะครับแดนเซอร์หรือหมอลำทุกคนที่เพิ่นอยู่ใกล้กล้องนะครับแล้วก็มาเอามาไล่หน้าเวทีเพิ่นสินั่งสิย่อแม่นบ่เพราะว่าถ้ามองไกลๆนี่เพิ่นสิใส่กระโปรงสั้นเดางับงับงับเนี่ยถ้ามาใกล้ๆเนี่ยมันจะเป็นเพราะนะครับ ตัดเฉพาะครึ่งตัวนะเพื่อเป็นการ save ศิลปินและทีมงานครับนะครับเมื่อคืนก็มีดราม่าเด้บ่าวนนท์ว่าสิบล็อกแล้ว ฉะนั้นถ้าผู้ใดไปเบิ่งไลฟ์สดแล้วมีการด่าบ่าวนนท์ขออนุญาตบล็อกออกจากกลุ่มหรือจากเพจนะครับจะบ่ต้องเคืองบ่าวนนท์พร้อมนะครับถ้ามาสร้างคือมันหงุดหงิด อีหลีเทิงไล่ยากก็ยากแล้วเทิงขี่เหล่าก็ไหวเทิงคนเบียดกันระหว่างที่บอสกับซอออกมานี่ไม่หน้าเวทีนี่จะเข้าใจบ่าวนนท์มากถ้าผู้ใดอยู่บ้านซื่อๆบ่เคยมาเบิ่งหน้างานนี่จะไม่เข้าใจว่าการไลฟ์สดหน้าเวทีเป็นอย่างไรนะครับเมื่อคืนก็มีด่ามานะครับเวลาแม่เวลาเพิ่นบ่คือเฮาคือ เขาไม่ปกติเหมือนเราจะไม่คิดแบบนั้นอันนี้เขาบ่ปกติฉะนั้นอย่าดันคอมเมนต์นะครับอย่าดันคอมเมนต์ที่มันไม่เหมาะสมนะครับพอดันคอมเมนต์ก็ต่อกันก็จะเป็นการเกิดดราม่าบัดนี้คอยก็โอ้ยลอยล่าขาอ่อนแรง นะครับบ่อยากไล่เลยแหละถ้าเป็นอย่างสั้นถ้าบ่าวนนท์ไล่เด้อันนี้เป็นคอนเซปต์ของบ่าวนนท์เลย เห็นเบิร์ดคอมเมนต์บ่าวนนท์เป็นคนอ่าน ใช้กล้องของหัวหน้าไลฟ์นะครับเราก็คอมเมนต์บ่าวนนท์ก็สีเบิง เลี้ยงน้ำตี อ๋อบอกนึกว่าเลี้ยงน้ำอ่ะ เพราะว่า บ่าวนนท์ใช้โทรศัพท์หัวหน้าไล่แล้วอีกเครื่องนึงก็เป็นเครื่องของบ่าวนนท์บ่าวนนท์ก็เปิดเบิงคอมเมนต์บ่าวนนท์เห็นเบิดครับผู้ใดเบิงผู้ใดคอมเมนต์จังใดนะครับฉะนั้นนะครับสำหรับที่พี่น้องที่เขามาเบิงก็อย่าลืมนะครับถ้ามีการดราม่านะครับถ้าใครดราม่าปุ๊บบ่าวนนท์บอกครับ ครับแม่สายใจแม่บัวลอยแมนบ่าวนนท์นะครับ คนดู 15,000 คน บ่าวนนท์เบิงล่าสุด 14,000 แม่ปาด 15,000 เลยบอกปาด ช่วงคนเบิงประมาณ 14,000 15,000 หรือ 10,000 ขึ้นไปนี่บ่าวนนท์จำได้ว่าช่วงที่บอสกับซอจีบกันใหม่ๆวันนั้นอยู่ปตทนวนครเนาะคนเบิงประมาณ 13,000 14,000 นี่แหละช่วงที่บ่าวนนท์ไล่ช่วงนั้นนะครับ บัดนี้มาเจอเมื่อวานนี่ป๊าดคอยสะออนอีหลี สะออนพี่น้อง แมน คนหนางานกระหลายสวัสดีแม่ถ้ำนะจ๊ะด้วยนะครับ
มาครับ
ขึ้นสอบออกจากแต่
แม่หนูเพียร
ข้ามมันเนาะ
แม่พอมีงานต่อไหม
ซ้อมมีงานพัทยาเมื่อคืนซ้อมไปพัทยานะครับ
แต่ต้องออกก่อนนะ
เจ้ามาแล้วเจ้าไปอยู่ไส เจ้าคือบ่มายามข่อย บ่ได้เห็นกันดอกนี่ บ่าวนนท์ลูกทัดไลฟ์บ่ค่อยชัดคือบ่าวนนท์แม่นเมื่อคืนเห็นอยู่คอเลยเห็นกันสัดๆเลย นะครับสวัสดีแม่ปานิชาด้วยนะครับ ไปหาหลับหานอน
บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบาย แหลมทองการแพทย์อ่ะ
เออ
แหลมทองการแพทย์ไปไหน
บอกให้ฟัง
มึงแลมไปยัง นะครับ ไปหาผู้สาวอีกแล้วติเอ้ยจังเมนคักเนาะล่าดูล่าใดเนาะ ไปดูที่วัดโกรกกรากคนเยอะมากสุดปังครับแม่วาสนาแม่ปราณีแม่เนาะแม่นันทิกร นะครับ อันแม่ต้องคือต้องสอนประสบการณ์ให้น้องทัดหลายๆน้องทัดก็เว้าบ่เก่งคือบ่าวนนท์เด้ นะครับน้องทัดสิบ่ค่อยเว้าบ่ค่อยปากตัวจริงก็คือกันบ่ค่อยบ่าวนนท์ประสบการณ์หลายอะแม่นะครับเดี๋ยวเราค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวน้องทัดก็เก่งคือบ่าวนนท์ นะครับ ในการซูมนะครับถ้าศิลปินอยู่ไกลเราก็ซูมถ้าศิลปินอยู่ใกล้เราก็ซูมออกซูมเข้าซูมออกนะครับเฮ็ดปรับคอนเซ็ปต์ ที่บนนั้นอันซูมไกลๆนี่เพื่ออีพออีแม่เอาไปเสียบใส่โทรศัพท์เบิ่งนะครับสิจังสิได้ภาพสวยงามแต่ถ้าว่า กำลังใจให้ครับแม่พักพรลึกทะเลแม่สมหมายทวีก็กำลังใจครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่หนิงแชร์แล้วแม่ศิริมารัตนสุวรรณด้วยนะครับสู้ๆอย่าว่าแต่หมอลำสู่พี่น้องก็สู้คือกันวันนี้บอมิซอครับแม่ออยแล้วก็ทีมงานนะครับ หนึ่งสนามมี2วงวันนี้ประชันกันเลยนะครับ แพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์